แน่นอนว่าผู้ประสบความสำเร็จนะคะในธุรกิจนะคะที่ซูเรียนที่ได้ทำนะคะก็แน่นอนว่าผลประโยชน์ที่ได้รับนะคะ
ได้รับใช่ไหมครับนั่นก็คือแผนการตลาด
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะแผนการตลาด
ซึ่งแผนการตลาดนี่นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า ทำแล้วต้องได้จริงครับ ถ้าทำแล้วไม่ได้ท่านอย่าทำครับวันนี้สุเรียนเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะไม่ว่าจะท่านจะมาจากไหนไม่จำกัดความรู้ไม่จำกัดความสามารถท่านไม่มีความสามารถไม่มีความรู้ขอเพียงแค่ท่านมีใจเปิดใจรับคำว่าธุรกิจเครือข่ายหรือว่า เอ็ม เอ็ม ของสุเรียน เราจะมี เอเจนซี่ ใช่ไหมฮะ เอเจนซี่มีไว้ทำไมครับคุณภัทรพรครับ
ใช่ค่ะ เอเจนซี่นะคะของเรานะคะมีมากกว่าถึงสองร้อยแห่งค่ะซึ่งเอเจนซี่เนี่ยเรียกได้ว่านอกเหนือจากนะคะเป็นศูนย์เขาเรียกว่าเป็นศูนย์กระจายสินค้าแล้วนะคะก็จะเป็นที่แหล่งเรียนรู้นะคะแล้วก็เป็นที่ทำงานของนักธุรกิจซูเรียนทุกท่านเลยค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมก็สามารถไปใช้บริการสมมติผมอยู่ที่ลำพูนอ่ะ
ค่ะ
ผมสามารถใช้ที่ภาคเหนือได้ลำพูนได้ใช่ไหมฮะแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องผมก็จะมีคนคอยแนะนำให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะ
ผม ผมสมัครที่ลำพูนผมจะไปภาคใต้ผมก็สามารถใช้ได้นั่นแสดงว่ารหัสเดียวของเรานั้นสามารถไปได้ทั่วประเทศไทยเลยครับเห็นไหมฮะว่าการกระจายตรงนี้จะมีส่วนสำคัญ
ใช่